ใครนำเนี่ย สวัสดีครับวันนี้เพจเปตองสายชลเรามาทำการแสดงอยู่ที่สนามเปตองนครรังสิตนะครับ ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี คู่นี้เรียกว่าเป็นรายการแข่งต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับก็นำเข้ามาสี่ทีมนะฮะแล้วก็มาสู่ในรอบรองชนะเลิศนะครับ ในประเภทของประชาชนทั่วไปภายในจังหวัดปทุมธานี จัดการแข่งขันโดย ของการศึกษาเทศบาล นครรังสิตนะครับ มีท่าน ร้อยตำรวจเอก ดอกเตอรตีกรุ๊ปทูปกระจ่างนะครับ นายก เทศบาล นครรังสิตนะครับ เรียกว่าเป็นการแข่งขันครั้งที่สี่แล้วนะฮะสกอร์ตอนนี้หกต่อห้านะครับ อื้อหือ ตรงนี้ตีไว้สองคะแนนนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ นี่นะฮะมาดูพี่นึกนะฮะ เอฟ ซี พี่นึกนะครับ ลูกนี้ เดินนิ่มๆครับ พี่นึกคู่กับพี่บาทเดียวนะครับ ลูกนี้ตีโดนรับสองตีติดรับสาม โอ้โหตีแล้ว ตั้งไว้ด้วยสิครับ โอ้โหนี่ฮะฉมังเลยนะฮะ สามคะแนน <coughs> หรือลูกนี้ของพี่บาทเดียวจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนเกม เล่นอยู่ในระยะประมาณเก้าเมตรครึ่งได้เลยนะครับ เปิดลูกนี้โอ้โหนี่ฮะดูสิครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่ครบเครื่องนะฮะ พี่บาทเดียวนี่ ทั้งลูกตีลูกวางลูกเข้าลูกตบลูกลายนะครับ สนามเป็นหินเกล็ด ค่อนข้างจะหนาด้วยนะครับ ลูกนี้ตีโดนรับสามตีติดรับสี่คะแนน ปีด โอ้โห เรียกว่าครบเครื่องทั้งสองคนเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่อีกท่านหนึ่ง ครบเครื่องเลยฮะ ดูลูกนี้พี่บาทเดียวจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนเกม โอ้โห ถือว่าลูกนี้กันดีเลยนะฮะ เหลือแต้มหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เข้ารอชิงแล้ว
ครับ ไม่แรกเสียหกอ่ะ
โห เยอะจัง
โดนเขาโดนโดนเขาสอยหกแต้ม
โอ้มองไม่เห็นเลย
ในกล้องมันเห็น
มองไม่เห็นเลย
แต่เราอะมองเห็นในกล้อง แต้มมาแล้วพี่เนี่ย
โอ้หกห้า ทางนี้นำ โหเรียกว่าสอง ใบนี้บาทเดียวกันค่อนข้างดีเลยนะฮะ ลูกนี้จะตีเพื่อเปลี่ยนเกมก่อนนะครับ โอ้โห ลูกนี้ตีฉีกไปเลยฮะ เอฟ ซี บาทเดียว โอ้โห ลูกนี้ยัด เอ้า โอ้โห ลูกนี้สุดๆนะฮะ เดี๋ยวว่าเข้าสลับดอกได้ครับ โอ้โห อันนี้ใช้ชื่อทีมอะไร
ศิษย์ ปว ครับ
ฮะ
ศิษย์ ปว ครับ
สิบอะไร
ศิษย์ ปว
ปอ
ปว
ปอปาวอแหวน
ใช่ครับ
ปทุมวิไลใช่ไหม อ๋อ อ่าฮะฮะ นี่ครับก็เรียกว่าใช้ในนามของทีมศิษย์ปทุมวิไลนะฮะ ก็ถือว่าโรงเรียนนี้ในเรื่อง เปตองก็มีเด็กๆค่อนข้าง จะมีฝีมือนะฮะในโรงเรียนปทุมวิไลนะครับ คู่นี้ใครชนะก็จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ในรายการแข่งขัน กีฬาภายในของเทศบาลนครรังสิตนะครับ ให้คนในจังหวัดที่มีชื่อภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ แข่งต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ และนำมาเข้าสู่รอบสี่ทีม คู่นี้เป็นคู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ใครชนะก็จะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมีพี่ก๊อฟนะครับกับพี่ชายรออยู่แล้วนะฮะ สนามเป็นเกล็ดซุยด้วยนะครับ นี่ฮะเปิดยัดมาถือว่าอยู่หน้าเป้าประมาณศอกหนึ่งนะครับ ในระยะประมาณ แปดถึงเก้า เมตรนะครับ ศิษย์ปทุมวิไลนี่นำไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อห้านะครับ นี่ครับพี่นึกนะฮะ คู่กับพี่บาทเดียวมาแล้วครับพี่นึกมาแล้วฮะ ลูกนี้พี่นึกเข้าหล่อเลยครับ ดูลูกตีของศิษย์ปวโอ้โหยังไม่มีพลาดเลยนะครับ รายการนี้เป็นการแข่งขัน เทศบาลนครรังสิตครั้งที่สี่แล้วนะครับในการจัดการแข่งขันเปตองนะครับ เอาเป้าออกเลยครับ หมดสกอร์เจ็ดแล้วนะฮะ นี่ครับสกอร์เจ็ดต่อห้านะครับ ก็เรียกว่าเหลืออยู่ทางนู้นมีคู่ผู้หญิงอีกนะฮะ อาวุโสก็เป็นรอบรองครับที่เข้ามาวันนี้เป็นรอบรองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรอบต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับแข่งต่อเนื่องจากเมื่อวานฮะเอาเข้ามาสี่ทีมนะครับมาแข่งวันนี้ต่อฮะ โอ้โหดูเปิดลูกนี้ ก็มาเจ็ดต่อห้าแล้วนะครับ นี่ฮะมาดูพี่นึกนะฮะ ลูกนี้จะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนเกม ก็เรียกว่ายังอยู่ในโซนนะครับเข้า น่าจะอยู่ระยะประมาณศอกหนึ่งได้ มาดูพี่ บาทเดียว ลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองคะแนน โอ้ แดดช่วงเช้าก็ค่อนข้างจะร้อนเหมือนกันนะครับ เอาเข้าไม่ดีตีออกไป เรียกว่ายกไม่ขึ้นนะฮะ จริงๆแล้วมีการแข่งขัน ต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมื่อวานมีด้วยกันทั้งหมดห้าประเภทเลยนะครับประเภท ยุวชนสิบสาม สิบหกแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับอาวุโสชายหญิงนะฮะ ลูกนี้อาจลาด สองใบเลยนะครับ <coughs> มีดีสองไหมไม่แน่ใจครับเพราะว่านักกีฬา วันนี้มาค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเอาจากที่เหลือเมื่อวานนะครับสี่ทีม เข้ามาแข่งขันในวันต่อวันนี้ฮะ ผมก็เห็นส่วนใหญ่เขาก็จะจัด แบบนี้ฮะไม่ได้แข่งจบวันเดียว นักกีฬาคงว่างฮะ <laughs> ตีเป้าแล้วครับ เรียกว่าศิษย์ปวมีโอกาสปิดเกมเลยนะฮะ หนึ่งคะแนนในสนามเป็นของศิษย์ปว คะแนนมีอยู่แล้วเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นต้องการอีกสี่คะแนนตอนนี้ได้อยู่หนึ่งแล้วฮะ ก็เรียกว่าลูกที่เหลือพอเก็บแต้มเกมได้นะครับมีอะไหล่ด้วย นี่ฮะ โอ้โหดูเปิดยัดลูกนี้ เรียกว่าได้สองคะแนนแล้วนะครับ อีกสองคะแนนเท่านั้นจะ ขึ้นไปสู่รอบชิงนะฮะ รอบชิงนี่ก็มีพี่ก๊อฟกับพี่ชัยรออยู่แล้วนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเวลาเพจเปตอง สายชลไลฟ์สดท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นี่ฮะ ต้องการอีกสองคะแนนนะครับแล้วลูกเหลืออยู่ในมืออยู่สามลูกนะ โอ้โห นี่ก็ครบเครื่องเลยฮะ ก็เรียกว่าทั้งตีทั้งเข้านะครับ เรียกว่าสวดทรงได้นะฮะสูงชะลูดนะฮะ เอา ยังพอได้ครับลูกสุดท้ายนะฮะลูกนี้ถ้าเข้าได้ก็จะจบเหวัง มาดูลูกสุดท้ายครับ ลูกนี้เข้าได้ก็จะขึ้นไปชิงเลยนะฮะ เอ้ยสวัสดีเธอจ๋าเกมแล้วครับ ก็ทำให้ศิษย์ปวนะครับหรือศิษย์ปทุมวิไลนะครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ นี่นะฮะคู่ชิงของศิษย์ปวนะครับในประเภทประชาชนทั่วไป ในรายการแข่งขัน ของเทศบาลเมืองนครเอ้เทศบาลนครรังสิตนะครับ จะไปแข่งขันคู่ชิงก็คือพี่ก๊อฟกับพี่ชายนะฮะ รอชิงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามชมนะครับร้อย สี่สิบกว่าท่านนะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามีคู่ชิงนะฮะเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ทีแต่ แดดค่อนข้างร้อนนะฮะหนึ่งคู่นี้ยังเหลือคู่เดียวนะฮะของประเภทคู่ หญิงอาวุโสนะครับยังไงปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ